สวัสดีค่ะ พบกับลูกเกดนะคะที่ Healthy Me Phuket นะคะ วันนี้นะคะลูกเกดก็จะมาพูดถึงเรื่องหน้าอกหน้าใจนะคะว่า เอ๊ะ มันมีประเด็นแบบว่า Talk of the Town ว่าผู้ชายน่ะคิดยังไงนะคะกับผู้หญิงทำหน้าอกนะคะ ของปลอมเขาคิดยังไงเขาชอบไหมระหว่างของจริงกับของปลอม <laughs> โอเค เรามาแยกประเด็นนะคะ ก็คือว่า โดยความมนุษย์ของมนุษย์บนโลกใบนี้ มันก็มีความชอบ ไม่ชอบที่แตกต่างกัน ถูกไหมคะ นั่นหมายความว่า ผู้ชายบางคนก็ชอบ ผู้ชายบางคนก็ไม่ชอบนะคะ ชอบเนื้อเรียวๆ เนื้อจริง ถึงจะเล็กแบนตัด <laughs> เขาก็ชอบแบบนั้นของเขานะคะ ซึ่งคำตอบง่ายๆก็คือมันแล้วแต่บุคคลนะคะ อ่ะ ถ้าพูดถึง แคบลงมาอีกนิดนึง แล้วผู้ของเราล่ะ ผู้ชายของเราล่ะ ชอบไหม เออ ก็ต้องถามกันก่อนนะคะว่า เออเอาระหว่างคนที่แบบว่ายังยังไม่มีคู่ดีกว่า คนที่ยังไม่มีคู่มันมีอำนาจในการตัดสินใจไง เราไม่เราเรามั่นใจเราทำด้วยความมั่นใจ เราอย่าเพิ่งไปเราต้องไปแคร์ว่าเฮ้ยคนในอนาคต ถ้าผู้ชายเราที่เราคบเนี่ย เขาจะชอบไหมนะ ผู้หญิงเสริมหน้าอก ผู้หญิงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปมองอย่างนั้นนะคะ เอาแค่วันนี้ค่ะ วันที่เรามีความสุขนะคะ เราอยากทำอะไรกับร่างกายของเรานะคะ เราตัดสินใจเองนะคะ มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร ถูกไหมคะ ส่วนในอนาคตเนี่ย ถ้าเราแบบเออพบรักใครสักคนหนึ่งแล้วเราเฮ้ยไปทำหน้าอกมานะอะไรอย่างเงี้ย เธอรับได้หรือเปล่า คนรักกันมันรับได้อยู่แล้วค่ะ ถูกไหมคะ เออ หรือถ้ารับไม่ได้จริงๆ ไม่สามารถเอาออกได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> โอเค ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ แล้วอยากจะตัดสินใจไปทำหน้าอกก็ถาม คู่เราก่อนนะคะว่า เอ๊ะ อยากอยากเสริมความมั่นใจตรงนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ เอ้ย สามีชอบคนหน้าอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาปรึกษากันก่อนนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อันแน่นแฟ้นนะคะ ระหว่างสามีภรรยาหรือแฟนนะคะ ก็ต้องถามกันก่อนว่า เอ้ย อยากทำอะไรอย่างเงี้ย เขาสนับสนุนไหม เงินพร้อมไหมนะคะ มันมีปัจจัย หลักๆนะคะ เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความชอบนะคะ ไม่ใช่ว่าทำมาแล้ว เฮ้ย ทุกข์กว่าเดิม <laughs> หนึ่ง กับสองทำมาแล้วแฟนสามีไม่ชอบ อันนี้ อันนี้อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ โอเค ส่วนคนที่แบบว่าคุยกันแล้ว เฮ้ย สามีชอบหน้าอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายไง ก็คือ เฮ้ย ถ้าไม่มีตังค์ก็ช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ไปทำนะคะ มันก็ดีที่มีแบบคู่ของเราเนี่ยมาคอยดูแล support แล้วก็ เออ ดูแลเราขณะที่เรารักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ เขาจะเห็นถึงว่า เฮ้ย ความเจ็บปวดของเรามันเป็นยังไง มันเจ็บนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันทำเพื่อเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรักกันมากขึ้น เออไม่ใช่ อันนี้ก็แล้วแต่คู่นะคะ สำหรับคู่ของลูกเกดเนี่ยก็คือเราแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แบบเออ อ่าโดยส่วนตัวสามีก็ชอบนมใหญ่ และเราก็เป็นคนชอบ หน้าอกใหญ่อยู่แล้ว ซึ่ง สองคนเนี่ย ความคิดในทางเดียวกัน แนวเดียวกัน มันก็ง่ายไง ก็เลยเออปรึกษากันอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ ไปทำเลยนะคะ ซึ่ง มีอะไรก็คุยกันกับคนมีคู่ ส่วนคนที่ไม่มีคู่ มันก็จะมีอำนาจการตัดสินใจที่ คนเดียว ไม่ต้องไปแบบว่าคอยอนุมัติจากคนนั้นคนนี้นะคะ หรือแบบ อายุ บรรลุนิติภาวะแล้วเราก็ไม่ต้องไปศึกษาพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาเงินเองได้ชอบอะไรก็ทำไปเลยค่ะ ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ได้ไปฆ่าแกงใครนะคะ โอเค มันคำถามที่ ที่ง่ายนะคะสำหรับลูกเกดแล้ว แล้วก็เป็นคำตอบที่ง่ายนะคะ ความชอบของคนมันไม่เหมือนกันนะคะ คนโสด ไม่ต้องถามใครทำเลย ชอบทำเลยนะคะ ส่วนคนที่ไม่โสดก็ถามก่อนนะคะ เพื่อความ สัมพันธ์ <laughs> ของคู่ชีวิตนะคะ นะคะ โอเค ก็คุยกันได้นะคะ มีทั้งชอบและไม่ชอบแล้วแต่บุคคลนะคะ ซึ่งลูกเกดกับสามีเนี่ยก็ภูมิใจนะ <laughs> ชอบในหน้าอกใหม่นะคะของภรรยานะคะ มันก็แน่นอนละค่ะ ของปลอมของจริงมันก็ไม่ใช่ว่าจะแบบไปเหมือนสเป๊ะๆทีเดียวเลย แล้วมันขึ้นอยู่กับเนื้อนมของเราด้วยว่า คุณอยู่ใน ไทป์ไหน อย่างเช่น หย่อนยาน หรือเหมือนนมสาวแรกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกลุ่มของลูกเกดเนี่ย คุณหมอก็บอกอยู่ว่ายังอยู่ในของ young skin ก็หมายถึงว่ายังเนื้อตึงเนื้ออะไรอยู่ไม่มีความหย่อนยานตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ซึ่ง ก็ happy อะค่ะ <laughs> ธรรมดาของคนยังไม่เคยท้องยังไม่มีลูกเต้าอะไรนะคะ มันก็ยังแบบยังไม่ขยายนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคำตอบสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่กังวลว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะ ก็ดูปัจจัยด้วยมีตังค์ไหมมีเวลาไหมทำแล้วพักผ่อนได้ไหมมีงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็หาเวลาไปทำนะคะ จัดสรรเวลาส่วนใครที่แบบมีคู่ <laughs> ก็ถามคู่ก่อนก็แค่นั้นเองไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไป worry สำหรับใครที่แบบเอ้ยยังไม่มีคู่แต่ก็แบบ worry ในอนาคตว่าเฮ้ยเผื่อผู้เราในอนาคตไม่ชอบ อย่าไปแคร์ตรงนั้นนะคะ เอาเอาความรู้สึกเราก่อนนะคะ ถ้าเรามั่นใจนะคะ เราสวย มัน คนรักกันอะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เขาพูดว่าอะไรอะคือคือเขารับได้อยู่แล้วนะคะ เราเป็นยังไงเขาก็รับได้ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ถ้าคนรักกันจริงนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะเขาคนรักกันจริง รักกันจริงๆนะคะ อะไรเขาก็รับได้หมดเลยค่ะ ทั้งนิสัยใจคอ อ่าแล้วก็จะทำยังไงให้มันอยู่ยืดอยู่นาน เปิดอกคุยกันนะคะ อันนั้นชอบ อันนี้ไม่ชอบ อันนั้นของเธอรู้สึกว่ามันเออมันมันไม่โอเค อันนี้ของเรามันไม่โอเค ก็ทั้งฝ่ายเขาแล้วก็ฝ่ายเราก็แค่แบบขยับขยับขยับนะคะ เปลี่ยนทั้งสองคนทีละนิดทีละนิดไปในทางเดียวกันนะคะ มันไม่มีอะไรที่จะแบบเหมือนกันหรือ perfect นะคะ สำหรับชีวิตคู่สำหรับคนสองคนนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็ ถ้าเราแบบว่าเออคุยกันแล้วมันสามารถปรับกันได้ มันก็จะเป็นการดีนะ ส่วนเรื่องที่ปรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องยอมรับในส่วนที่ เขาพยายามแล้วแต่มันทำไม่ได้ หรือเราพยายามแล้วมันทำไม่ได้ เพราะนิสัยมันมันเข้าสันดานแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นเป็นการดื้อรั้นในการแบบเฮ้ยฟังความคิดของตัวเองอย่างเงี้ย เออมันก็มีบ้างนะคะในบางคนนะคะ ลูกเกดเองก็เป็นนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเออตรงเนี้ย เราชอบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมันก็ต้องยอมรับกันนะตรงนั้นนะคะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฝากไว้คิดนะคะ รักตัวเองให้เป็นนะคะ พยายาม ให้ความสุขนะคะ ให้ความผ่อนคลายตัวเองในเรื่องของอารมณ์และความคิดนะคะ พยายาม think positive หรือคิดในทางบวก นะคะ คิดในทางบวกนะคะ มันจะช่วยให้เรานะคะมีความสุขและก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันนะคะในการพบปะสังสรรค์ผู้คนนะคะ ในการแก้ไขเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะคะ คิดง่ายคิดง่ายๆอย่าไปทำอย่าคิดให้มันยากนะคะ เพราะว่าอะไรที่แบบแบบไม่เดือดร้อนใครเราคิดแล้วเอ้ยนี่ไม่เดือดร้อนใคร อันนี้ไม่เดือดร้อนเราอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็คิดเผื่อว่าเอ้ยทำแบบนี้ปุ๊บแล้วผลมันออกมายังไงอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นการดีมาก คิดบวกไว้ดีที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องซิลิโคนของจริงของปลอม แล้วแต่คนชอบแค่นั้นเองค่ะ <laughs> โอเค เป็นการมาเล่าขำๆนะคะ แต่ก็แฝงไปด้วย ความชอบและไม่ชอบ ความคิดส่วนบุคคลของลูกเกดตรงนี้นะคะ ใครเห็นด้วย ยกมือขึ้นกดหนึ่งใครไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่คนเราจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้ลูกเกดด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ลูกเกดอาจจะมาพูดถึงเรื่องความรักนะคะ ในแต่ละ step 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 นะคะ เหตุการณ์ของชีวิต บาง step มันไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะ <laughs> โอเค แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย